การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนทาโร่ผู้ฉลาดแต่เกียจคร้าน เรื่องนี้เกิดมาจากสามหัวข้อนะคะ นั่นก็คือคนเรียนเก่ง ทาโร่ผู้ฉลาด และเด็กเรียนเก่งแต่ขี้เกียจค่ะ หัวข้อพวกนี้ใครขอมาบ้างเอ่ย พี่ก็ขออนุญาตรวมให้เลยในคลิปนี้นะคะ โอเคค่ะ เช็คชื่อครบหมดแล้วนะ วันนี้ไม่มีนักเรียนคนไหนขาดเรียนเลย งั้นเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะนักเรียน ทาโร่นั้นเป็นเด็กฉลาด เขาเรียนเก่งที่สุดในห้อง การเรียนเก่งของเขาเป็นเหมือนพรสวรรค์ที่ติดตัวเขามา
ครูครับ ตรงนี้ทำยังไงเหรอครับ
ดีแล้วล่ะจ้าที่ถาม คนอื่นก็เหมือนกันนะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ให้ถามครู แต่เป็นธรรมดาของคนเราทุกคน เมื่อมีข้อดีก็ย่อมมีข้อเสีย ด้วยความที่ทาโร่ชะล่าใจและมั่นใจว่าตัวเองเป็นคนเรียนเก่ง ก็เลยไม่ค่อยทบทวนบทเรียน เพราะว่าเขาขี้เกียจนั่นเอง ยังไงเราก็สอบได้คะแนนดีอยู่แล้ว จะมานั่งทบทวนบทเรียนให้เหนื่อยไปทำไม นั่งเล่นเกมดีกว่า ที่สำคัญช่วงนั้นเป็นเวลาใกล้สอบ ทาโร่ก็ยังแอบนั่งเล่นเกมจนเวลาล่วงเลยไปเกือบเช้า ทำยังไงดีล่ะ ตีห้าแล้วเรายังไม่ได้นอนเลย แต่เช้าวันนี้ยังไม่ใช่วันสอบนี่นะ วันสอบคือวันมะรืน เราโดดวันหนึ่งก็แล้วกัน ทาโร่เช้าแล้วนะลูก ตื่นได้แล้ว ลูกไม่ไปโรงเรียนเหรอ แม่ครับ วันนี้ผมขอหยุดวันหนึ่งนะ ผมรู้สึกไม่ค่อยสบาย ปวดหัวมากเลย เดี๋ยวแม่จะต้องออกไปทำงานแล้วนะลูก แต่แม่จะทำอาหารทิ้งไว้ให้ลูกก็แล้วกัน และเมื่อแม่ของทาโร่ออกไปทำงาน ทาโร่ก็นอนหลับต่อ ง่วงจังเลย ยังไม่อยากลุกขึ้นเลยเรา โฮ้ย ทาโร่นอนอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งตัวเองหิวจัดจึงลุกขึ้นมากินข้าว แต่เขาก็ไม่ได้ไปทบทวนบทเรียนต่อแต่อย่างใด กลับมานั่งเล่นเกม ฉันน่ะยังไงก็เรียนเก่งอยู่แล้ว ไม่เห็นต้องไปนั่งอ่านหนังสือให้ตาลายเหมือนคนอื่นเลย และเมื่อวันสอบมาถึงช่วงแรก ทาโร่ก็สามารถทำข้อสอบได้อย่างชิวๆ เห็นไหม มันก็ง่ายๆ ไม่เห็นมีอะไรยากเย็นเลย แต่พอช่วงท้ายๆของข้อสอบ ทาโร่ก็กลับเครียดหนัก ยุ่งละสิ เรื่องพวกนี้เราลืมไปเลย เราไม่ได้อ่านทบทวนมาซะด้วย ในตอนเด็กๆ ทุกคนคงเคยได้ยินนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า และตอนนี้ทาโร่ก็กำลังเป็นกระต่ายน้อยที่กำลังประมาท
เป็นไปได้ยังไงกัน เทอมนี้ทาโร่ได้ที่สอง
ใช่ แล้วที่สองก็กลายมาเป็นที่หนึ่งซะงั้น
ดูเหมือนว่าในตอนนี้เพื่อนคนที่สอบได้ที่หนึ่งก็เปรียบเสมือนเต่าที่ค่อยๆคลานเข้าเส้นชัย ในขณะที่ทาโร่เป็นกระต่ายที่ไปแอบนอนหลับ ไม่เป็นไรหรอกนะจ๊ะทาโร่ ถ้าเรารู้ว่าเราทำพลาดไป เราก็แก้ไขมันใหม่ ให้มันดีกว่าเก่านะจ๊ะ <laughs> ผมขอโทษครับครู ผมไม่ยอมทบทวนบทเรียน ผมไปแอบนอน แล้วก็ไปแอบเล่นเกมครับ และหลังจากเหตุการณ์วันนั้น ทาโร่ก็ปรับปรุงตัวใหม่อย่างที่พูดเอาไว้จริงๆ ฉันจะไม่ทำตัวเป็นกระต่ายที่ไปแอบนอนหลับอีกต่อไปแล้ว ถึงแม้เราจะเรียนเก่ง แต่เราก็ยังคงต้องพยายามต่อไป ตั้งใจเรียนกันนะจ๊ะ นักเรียนทุกคน จำไว้นะ ไม่มีอะไรที่เรารู้ไม่ได้ นอกจากว่าเรายังไม่รู้นะจ๊ะ จบแล้วค่ะทุกคน เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องสั้นๆ แต่ขอขอบคุณสำหรับการแนะนำด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องให้พี่นะคะ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ